สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับน้าเต่ากับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ อ่าวันนี้ผมก็ได้รับคำเชิญชวนนะครับ จากน้าใหญ่นะครับน้าใหญ่คนปีมะโรงนะครับ ก็ ให้ไปเทสบ่อ ชิงหลิวนะครับ ให้หน่อยนะ ผมก็เลยถามว่ามีปลาช่อนตกไหม <laughs> ผมเลยจะไปตกปลาช่อนด้วยนะเห็นก็ว่ามีอ่าเป็นล่องสวนล่องสวนนะ อ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปตกปลาช่อนล่องสวนกัน และอาจจะแถมด้วย ชิงหลิวเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเพื่อเป็นการเทสบ่อให้น้าใหญ่นะฮะ ก็ยังไงนะครับ ฝากนานาทุกท่านนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลากับน้าเต่าด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปสนุกๆมาให้นานาได้รับชมกันนะครับ ต่อไปนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรา เดินทางไปที่บ่อน้าใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอท่าเรือนะครับ จังหวัดอยุธยานะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่หมายจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จับได้เรานี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เราหวังกับปลาช่อนไซโลไว้นะฮะ อ่าเห็นน้าใหญ่เขาโมไว้มีแบบนั้นนะอ่ะโอเคลุยกันครับ เดี๋ยวขับรถไป สักพักหนึ่งข้างทางนี่คนตกปลาช่อนเต็มเลยนะฮะ นี่ตามคลองโอเคครับลุยครับ เอาตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อ ของน้าใหญ่นะฮะสวัสดีน้าใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ เราเตรียมอุปกรณ์มาเต็มมาตาศึกนะดูครับ
<laughs> ทำไว้ แปดเดือนนะฮะ
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมีหลิวมีคันตีปอยอีกสองคันนะมีชุดหลิวแล้วก็ เดี๋ยวดูสภาพบ่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพบ่อก็สวนค่อนข้างน่าอยู่นะ น่าอยู่ไหม
<laughs> ทำเป็นบ้านสวนบ้านสวน
มีอะไรแจ่มๆไหมในเนี้ย
โคโยตี้นะฮะอะไรอย่างเงี้ยหมอนวดอะไรที่มันแบบ <laughs> อ๋อไม่ใช่อะ
มี มีมีพม่าสองคนข้างใน
<laughs>
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่ดูปลาช่อนก่อนนะฮะเอ่อเดี๋ยวจะมีสังสรรค์นิดหน่อยนะฮะ
อัดปลาไว้ให้นะนะเยอะเหมือนกันพอสมควร
อ่า เดี๋ยวให้ดูบ่อเดี๋ยวให้ดูบ่อสภาพเป็นไงนะ
โอ้โหเขามานานแล้วเอา
อันนี้สภาพบ่อนะครับ นี่คือบ่อหลิวนะ บ่อหลิว เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวผมจะไปตีปลาช่อนนะในร่องสวนนะครับทางฝั่งนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวคอยดูผลงานกันวันนี้จะโดนอะไรไหมนะฮะ ก็วันนี้นะครับแม่เล็ก
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
นะครับแม่น้าใหญ่ก็ย่างปลาดุกรอมแล้วนะครับ ดูครับปลาดุก
น้อยจัง
ตัวสวย
ปลาดุกในสวนนะครับ นี่คือธุรกิจครอบครัวนะครับ นี่ครับมีอีกครับ
ที่หลุดที่หลุดที่หลุดไปไซส์นี้กันเลยเนี่ย
โอ้โห ตัวนะเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะกินนะครับเราจะไม่ปล่อยไว้นะฮะ
อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาเขา
โอเคเดี๋ยวไป ไล่ตกปลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตีปลาช่อนนะฮะ มีร่องสวนนะแล้วก็มี อ่าเป็นบ่อแหนนะครับวันนี้เตรียมอุปกรณ์มา สองชุดนะสปินคันเบสคันนะครับเดี๋ยวสปินจะไว้เดินใต้น้ำนะส่วน เบสจะตีผิวน้ำนะมีบ่อแหนอยู่ฮะเดี๋ยว ไปดูบ่อแหนก่อนนะครับเล่นผิวน้ำก่อน ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงฮะตื่นสายครับ เดี๋ยวลองไล่ดูนะวันนี้จะเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเล่นบ่อแหนก่อนนะครับมี เห็นบอกว่าปล่อยปลาดุกไว้นะฮะแต่มีปลาช่อนมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเป็นอยู่ตัวนี้พริมนะฮะ ตอนนี้ผมได้ปลาช่อนตัวแล้วนะครับหลังจากที่พักกินข้าวไว้นะ ตีเขาเคาะเล่นยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยฮะโดนแล้วครับหนึ่งตัวฮะวันนี้มีปลาช่อนแล้ว ตามเป้าหมายนะฮะเดี๋ยว ลองดูสักสองสามทีจะได้ไหมนะครับไม่อยู่
เอาไปไหนอะ
ทำงานดิ
ต้องวันอาทิตย์นะ
ก็ว่าอาทิตย์แต่ไม่อยู่เสาร์อาทิตย์
ก็อยู่เสาร์อาทิตย์ไง
กูไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้แกก็ไม่ได้หยุด
มันวนมาบางทีอ่ะ มันวนมันสี่จุดสองมันไม่ได้หยุด ฟิกเหมือนเขา ทำสี่วันหยุดสองวันแดกแล้วแทน
อุ้ย โดดโดดไปแล้ว
ไปครับหนูนี้
แกวัดยังอ่ะ
หนอนนะครับ สายยังวิ่งอยู่นะ สายยังวิ่งอยู่นะครับ อุ๊ย น่าจะขาดนะครับ
อยู่อยู่อยู่วัดอยู่อยู่ปะ
ไม่อยู่ขาด
อ้าว โอ้โห
โอ้โห จบกันเลย ชะโดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่สายหน้าแค่สิบห้าปอนด์น่าจะไม่พอนะครับ พลาดเลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เปลี่ยนคันนะใช้ชุดสามสิบปอนด์แล้วฮะ ใช้ชุดใหญ่นะครับ ชุดเมื่อกี้เราใช้สายหน้าแค่สิบห้าปอนด์มันเล็กไปนะฮะน้าใหญ่บอกว่ามีจระเม็ดด้วยนะครับ น่าจะโดนจระเม็ดนะขาด ครับกัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วครับสายวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับ อยู่นะครับ โดนแล้วครับเอาแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว นี่ปลาอะไรครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ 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 โอ้ปากเกี่ยว เกี่ยวปากบางเลยครับตัวไม่ได้เอากระเป๋าเอา gripper มาซะด้วย แหมไม่ได้เอา gripper มานะครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์เกือบโลเลยทีเดียว
มันมีหลายตัว
แวบนะครับ ตัวนี้ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่ครับโอ้โหตัวเป็นโลครับตัวนี้
ไซโล
ตัวนี้ไซส์โลนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่หาอีกนะครับน่าจะเยอะนะครับบ่อนี้
ได้แล้วคู่หนึ่ง
<laughs> สองตัวแล้ววันนี้ ครับกัดแล้วครับนะ ครับสายวิ่งเลยนะครับสายวิ่งปูดเลยนะฮะ เอาละครับ สายวิ่งปูดเลยนะครับ เอาละครับ ไม่อยู่นะครับ โอ้โห ไม่อยู่อีกแล้วครับ โอ้โหกัดอย่างนี้ยังไม่อยู่เลยครับ อือหือ น่าจะส่งให้มันกลืนซะก่อนนะ ใจร้อนครับ <laughs> วันนี้พลาดเยอะนะฮะ ไม่เป็นไรครับ อ๋อครับกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วนะครับ เอาละครับทีนี้ผมจะส่งให้ทะลุดากเลยนะฮะ แต่ตอนนี้สายเขาไม่วิ่งเท่าที อ่ายังอยู่ครับยังอยู่เอาแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับเอาแล้วครับ วิ่งแล้วครับ นี่ครับวิ่งพุดปลูดครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วนะหยุดแล้ว จะวิ่งย้อนเข้ามานะครับ นี่ครับวิ่งมาแถวนี้นะครับ วิ่งไปนู่นแล้วครับกระโดดนู่นนะครับโอ้โหวิ่งไปนู่นจริงด้วยนะ กระโดดครับ กระโดดไปแล้วครับอดแดกแล้วครับ โอ้โหวันนี้มันอะไรครับ แหมกัดเละเทะผมไม่ได้ตัวเลยฮะ โอ้โหวิ่งจนส่งจนกระโดดเลย แหมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาละครับ เปลี่ยนเป็นกระดี่เหล็กนะโดนเลยครับ โอ้โห โอ้โหต้องใช้กระดี่เหล็กเลยนะครับ โอ้โหปลาช่อนครับ ตัวเล็กๆนะครับ พอได้อยู่นะอ่าโอเคนะครับ หลังจากที่พาจากหนอนยางมา หลายรอบแล้วนะก็ ลองกระดี่เหล็กเลยนะสิเหลืองสิลาวไปนะ <laughs> โอเคครับหลังจากที่เอา หลังจากที่เอาปลาช่อนขึ้นมานะครับ สองสามตัว ก็เดี๋ยวเทส งานหลิวให้เขาหน่อยนะฮะเพราะว่า เราจะต้องเปิด ตกเหมานะฮะ นี่ครับปลาหมอนะครับ ปลาหมอกลมนะตัวเป้งๆเลยนะครับ เจ้าของบ่อโปรยอาหารนะปลาขึ้นกันจุบจับจุบจับเลยฮะ คนละคนละกลิ่นแล้วเนี่ย
ฮะ
คนละกลิ่นแล้ว
อะไรนะ
คนละกลิ่นแล้วเนี่ย
อะไรคนละกิน
อ้าวบาร์คนละกลิ่นได้เดี๋ยวคนละกลิ่น
เ
โอ้โหนี่ครับ
ฮ้ย
โอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ติดเยี่ยกันเลย
ปลาดุกเกี่ยวเหงือก
กินนั่นแหละแต่ว่าไปโดนเหงือกมัน
กินกิน โอ้โหตัวนี้ โอ้โหดิ้นพลาดเลยครับปลาดุกนะฮะ ไซส์แหมย่างกับกินกับอะไรนะสะเดานะ
อืม
แจ๋วเลยนะฮะ
ให้อาหารลอยนะฮะ เสียลอยลอยนะฮะ ไปเดินให้เลยลูกก่อนเนี่ย ถือก็ได้ถือกลับมาเก็บด้วย โอ้โหถ้าเรียกแล้วมาเต็มแล้วคะเนี่ย
ครับปลาดุกอีกแล้วครับ
ปลาดุกเต็มเลยไงเลยไม่อยากเรียก
แล้ว แล้วให้อาหารแบบนี้ก็จะโดนแต่ปลาดุกนะครับ โอ้โห อ่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับภารกิจเอาปลาช่อนขึ้นจากบ่อหลิวนะฮะ ก็ได้มาสองตัวนะตัวโลสองตัวแล้วก็ที่เหลือก็ขาดหมดเลย <laughs> โอ้โห
<laughs> อัดไว้เยอะอัดไว้เยอะ
มันมันหลายตัวนะแต่วันนี้ อ่อนหัดเองนะฮะ
<laughs>
ก็ วันนี้ก็ขอบคุณน้าใหญ่นะที่ให้โอกาสมาเอาปลาขึ้นนะฮะ
ครับ ว่างๆมาเที่ยวได้นะครับผม
อ่าก็ไอสองตัวนั้นก็อยู่ในกระเพาะผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่าได้กินเรียบร้อยนะครับผม
อ่าก็ บ่อหลิวเดี๋ยวจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยว
จะแจ้งอีกทีนะครับผมจะเตรียมพื้นที่สถานการณ์นะครับปลาพร้อมแล้วตอนนี้ขาดอยู่อย่างเดียวคือที่จอดรถนะครับเพราะพื้นที่มันจะแคบข้างหน้านะ
จะแจ้งอีกทีอ่ะ ครับผม ครับ ขาดปลาอื่นด้วยแม่งได้แต่ปลาดุกคนเนี้ย
<laughs>
<laughs> มีมีปลานิลปลาแรดอะไรมีไปดูในไลฟ์เอาครับไลฟ์ไปแล้วนะ
มีมีมีเยอะนะฮะ ปลามีเยอะนะวันนี้ก็คือรื้อกระชังกันมันก็เลยก็ก็ได้มุมมันก็ได้สวยๆหน่อยครั้งที่แล้วถ้านั้นที่นนิกมาจะมีกระชังมีไม้มีอะไรอันนี้เพิ่งรื้อออกได้ไงให้มันบ่อมันโล่งนะฮะคือการนกที่เราลงไว้คือการนกมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยมันจะอุปสรรคมันเยอะก็เลยรื้อเอาเรือลงรื้อกันวันนี้
อ่า ใช่ อ่าโอเค
ก็เลยตื่นเยอะแยะ
เนี่ยวันนี้ก็มืดและหกโมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับ
<laughs> สนุกพอสมควร
อ่าพอสมควรแล้วกันเนาะเออขำๆนะเอามีอะไรก็
ครับ
ฝากกันไว้ในคอมเมนต์นะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องตกปลากับน้าเต่าไว้ด้วยนะครับ
หรือยังไงทักมาหาผมหรือน้าต่างก็น้าเต่าก็ได้นะครับว่าจะถามเรื่องบ่อหรือเรื่องตกปลา
อ่า อ่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวบ่อยอีกทีเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงอ่ะวันนี้ขอบคุณน้าใหญ่นะขอบคุณครับอ่าโอเคพบกันครั้งหน้าจะพาไปไหน
ครับ
ไปดูกัน
ครับผม
ถ้าคุณชอบตกปลา
เราคือเพื่อนกัน
กลุ่มอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนตกปลานี่
โอเคโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ